One Day to Go คลิปนี้ GNaG มาอยู่กันที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง เราจะพาพวกคุณไป ปั่น
พาย
รวมไปถึง
กิน กิน กิน
ที่แรกของเราในวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่โอบฟาร์มแอนด์คาเฟ่ครับ ครับคาเฟ่ที่นี่นะครับก็จะเป็นคาเฟ่สไตล์ฟาร์มนะครับที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ และมีบรรยากาศที่สุดจะชิลครับ โดยตัวคาเฟ่นะครับก็จะสร้างและออกแบบจากไม้นะครับผมเพื่อให้ดูกลมกลืนกับธรรมชาติโดยรอบนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยตัวร้านก็จะมีทั้งบริเวณ indoor และบริเวณ outdoor ครับ
Okay.
ครับโดยเมนูที่ร้านนะครับก็จะมีให้เราเลือกมากมายเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มทั้ง coffee และ non-coffee รวมไปถึงขนมและอาหารก็มีให้เราเลือกเช่นกันครับ และเมนูของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นสตรอเบอรี่ลาเต้โฟมนะครับผมเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า อร่อยมากครับผม และที่สำคัญนะครับผมสายคอนเทนต์เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ เนื่องจากว่าที่ร้านนะครับจะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามาช่วงเย็นนะครับแสงพระอาทิตย์เนี่ยจะสวยมากรับรองว่าได้รูปที่สวยกลับไปแน่นอน โดยที่ร้านนี้นะครับก็จะเป็น pet friendly ด้วยนะครับผมใครที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็สามารถพามาได้นะครับ และนอกจากนี้ก็จะมีน้องๆให้เราได้เยี่ยมชมด้วยเหมือนกัน เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับว่าที่นี่ก็มีดนตรีสดด้วยใครที่ชอบดนตรีสดก็สามารถมาฟังกันได้นะครับ
Okay.
และสายที่ชื่นชอบศิลปะนะครับที่นี่นะครับก็จะมีกิจกรรมระบายสีแคนวาสให้พวกเราได้มาทำกันอีกด้วยนะครับผมและในขณะที่เรากำลังถ่ายกันอยู่นี้นะครับ ก็จะมีทีมงานของเราอีก2คนนะครับกำลังระบายสีกันอยู่งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขาทำถึงไหนแล้ว
เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงวาดควาย เพราะที่นี่มีควายเผือกตัวสีชมพูหน้าตาน่ารักมากๆอยู่ด้วย เราก็เลยเลือกน้องมาวาดนั่นเองค่ะ
คุณแนนดูสิครับ ผมวาดเหมือนควายไหมเอ่ย
เหมือนคนวาดเลยค่ะ
ต่อจากโอบคาเฟ่นะคะ เรามาแวะทานอาหารกลางวันกันที่ครัวมะละกอค่ะ สำหรับที่นี่นะคะเป็นร้านอาหารพื้นบ้านที่กันรักมากๆ กินมานานมากแล้ว แล้วก็เมนูโปรด เมนูโปรดที่สุด ผัดไทยปลาอินทรีที่นี่เด็ดมากเด็ดมาก แต่ต้องกินที่ร้านนะ สั่งกลับบ้านมันเส้นมันจะจับหน่อย แต่ว่ากินที่ร้านคือโนหนึ่ง มาลองค่ะ
Okay.
อร่อย ก็ กะเพราที่นี่นะคะ จะเป็นกะเพราใส่ยอดมะพร้าว ก็
ลืมพูดเลยฮะ
หนุบหนับ หนุบหนับมาก และเมนูที่เพิ่งมา
ร้อนๆครับร้อน
ปลาอินทรีชุบแป้งทอด มันเมนูเด็กน้อย เดี๋ยว
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย พี่ปูคนดู
ดูตอน4 ทุ่มนะ คุณไม่ได้กินหรอก ปลาสด มาสุดท้ายที่เราจะลองมาชิมกัน ที่ไข่ปู
Nice.
นอกจากในส่วนของร้านอาหารนะคะ ด้านหลังจะมีคาเฟ่เล็กๆชื่อว่า Select G ลองไปดูกันค่ะ
กะเพราปลาอินทรี ผัดไทยปลาอินทรีค่ะ
ปลาอินทรีชุบแป้งทอด
และ อเมริกาโน่มะพร้าวเผากรุบกรุบ
ที่นี่สวนพฤกษศาสตร์ระยอง
สวนพฤกษศาสตร์ระยอง ตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ศึกษาวิจัย มีการรวบรวมพันธุ์ไม้ของภาคตะวันออกไว้ที่นี่ พื้นที่ราวๆ 3,800 ไร่ แบ่งออกเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำและป่าเสม็ด ให้นักท่องเที่ยวสามารถมาศึกษาเชิงนิเวศได้ สำหรับประโยชน์ของพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ ช่วยลดการพังทลายของชายฝั่ง ป้องกันไม่ให้น้ำเค็มเข้ามาในบริเวณพื้นดินมากเกินไป
Okay.
สำหรับสวนพฤกษศาสตร์ระยอง มีกิจกรรมหลักๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพายเรือคายัก ปั่นจักรยาน ลานกางเต็นท์ แล้วก็เช่าเรือท้องแบนนั่งรอบเกาะสวนพฤกษศาสตร์ครับ สำหรับในวันนี้ทีม GNaG ของเราจะแบ่งเป็น2ทีม คือทีมปั่นจักรยานซึ่งก็คือพบครับ
กันค่ะ
และทีมพายเรือคายักบิ๊กครับ
แนนค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปชมกันได้เลย
ตอนนี้นะคะเราก็แยกจากทีมพายเรือไปเรียบร้อยแล้ว โดยเราเป็นทีมปั่นจักรยาน ปั่นมาได้สักพักแล้ว และจะปั่นต่อไป ไปกันต่อค่ะ จอดจักรยานนะคะ ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ checkpoint ที่1สะพานรักเสม็ด ถ่ายรูปค่ะ
ค่อยมา
อันนี้นะครับเราอยู่กันที่ทีมเรือคายักนะครับ มีบิ๊กกับแนนนะครับ ตอนนี้ พายกันมาเหนื่อยมากเลย อย่างแรกเลยต้องบอกก่อนว่า ค่าเรือหรือค่าโดยสารในการเลือกพายเรือคายักเนี่ยจะอยู่ที่ลำเท่าไหร่นะแนน100ใช่ไหม100 บาทนะครับ โดยระยะทางเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ใช้เวลาประมาณ
ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการพายนะครับ
Okay.
แต่ตอนนี้ก็ 1 ชั่วโมงผมไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ <laughs> ดูสภาพนะครับ เป็นคนที่พายเรือเป็นมากนะครับพายเรือกับหลังเยี่ยมมากเลย บริเวณนี้นะครับก็คือบริเวณที่เป็นจุดที่เชื่อมกันระหว่างคนที่เรียกขี่ปั่นจักรยาน แล้วก็พายเรือมาลอดไอ้ตรงใต้สะพานตรงนี้ครับ เป็นต้นเป็นเขาเรียกว่าจะมีต้นเสม็ดที่เป็นต้นไม้ในคล้ายๆกับระบบนิเวศของป่าชายเลนนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มาแวะถ่ายรูปตรงนี้ก็สวยเป็นอีกแบบหนึ่ง มาลองดูครับ
อันนี้นะคะก็คือสะพานข้ามเกาะเกาะอะไรนะ
เกาะชะมวงไปเกาะแต้วเล็ก
และเพื่อความปลอดภัย เราก็อายุเยอะกันแล้ว ขออนุญาตใส่จักรยานนะคะ
ล่วงไปน่าจะทำอยู่ แต่นี้มันจะสั้นกว่าไอ
รักสมิธ
เออ เพราะว่าอันนั้นสูงกว่านะตักเม็ด
ไปไป จุดต่อมาป่าเสม็ดโบราณ ระวังน้ำท่วมนะ
โอ้ มึงหยุดทำไมอ่ะ มันตลอดแล้วตอนแรกอ่ะ <laughs> จากนั้นเดินทางกลายเป็นผู้ประสบภัย กิติสิงหาปักรายงาน ผมว่าตอนแรกจะรอดแล้วครับ แต่ว่าพอดีมีคู่กรณีเขาเบรกก่อนนะ ผมเลยตกน้ำไปเมื่อกี้
เหยียบครับ
นี่ครับตรงนี้นะครับเราก็พายมาถึง ป่าเสม็ดพันปีนะครับซึ่งตรงเนี้ย มันเยอะมากเลยเป็นร้อยเป็นพันต้นนะฮะ บอกเลยว่าตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เรียกว่าไฮไลท์ของสวนพฤกษศาสตร์ระยองเลย นะฮะดู ทาดา ลงเรือแม่งเลย ตอนนี้นะครับเราพายมาเรื่อยๆครับแล้วเราก็เจอธงแดงนะครับเป็นทางที่ห้ามไปนะครับของสวนพฤกษศาสตร์แต่ว่าเราก็จะไปนะครับ ไป ไอ้หยอกหยอกหยอก เดี๋ยวกลัวไปแล้วเดี๋ยวไปเจออย่างอื่นนะฮะอย่าทำตาม <laughs> ไม่ดีฮะเราควรจะ follow ธงเขียวนะฮะไปครับ ตามทางธงเขียวนะครับ เอาฮาเป็นหนึ่งมุกนะฮะ
ก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณนี้ก็พบมองว่าเป็นอีกหนึ่งมุมหนึ่งที่สวยบนเกาะกกนะครับเหมาะกับการถ่ายรูปเป็น photo spot ได้เลย ก็เดี๋ยวขอเก็บภาพสัก2-3รูปแล้วเดี๋ยวก็จะกลับออกไปข้างนอกกันแล้วนะครับ
Okay.
เอาง่ายคือตั้งแต่ลงสวนพฤกษศาสตร์มาถ้าเจอธงแรกให้หมุนเรือกลับเลยอันนี้คือความคิดที่ดี ถ้าคุณไม่อยาก แต่ว่าถ้าคุณอยากศึกษาธรรมชาติอยากเดินดูอะไรอยากพายเรือดูอะไรพวกนั้นก็เชิญครับตลอดเส้นทาง
ใช่ ถ้าอยากพายทวนน้ำแบบพวกเรา
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวผมเองกำลังจะเป็นปลาแซลมอนนะฮะกำลังจะว่ายน้ำไปวางไข่บนบก นะฮะก็ไหนๆก็
ดูแก๊งนั้นเขาชิลกันมากเลยเขาไม่ต้องพายเขาก็ไปได้ไง
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับว่าเราจะถึงฝั่งไหมนะครับก็ เพื่อนๆคง ขึ้นจักรยานกันไปแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้ขึ้นเรือ
เรากำลังว่ายทวนน้ำอยู่
โอเคนะฮะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามพิธีกร ทั้งสองนะครับในด่านพายเรือคายักนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ไปปั่นจักรยานนะฮะ เรามาถึงท่าแล้วครับ
ดีใจไหมคะ
ไม่เคยรู้สึกภูมิใจในตัวเองขนาดนี้ผมรู้สึกเป็นปลาแซลมอนที่แข็งแกร่ง
เพราะคุณมีฝีพายดีต่างหากล่ะค่ะ
ไปเถอะฮะรีบไป เป็นไงฮะ เป็นไงบ้างฮะ <laughs> รอดไหมฮะ ดู เยี่ยมนะเยี่ยม ลงน้ำเลย ลงน้ำเลย
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับภารกิจในวันนี้ที่สวนพฤกษศาสตร์ ก็ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับ ก็ให้ภาพในคลิปมันเล่าเรื่องแล้วกันว่าสภาพมันเป็นยังไงนะฮะของคุณเป็นไงบ้างครับ ทีมพายเรือคายัก
รู้สึกว่าเป็นคนอยู่ดีๆก็ได้เป็นปลาแซลมอน
สุดยอดครับ ก็ตามภาพครับผม ไปดูเอาแล้วกัน
ครับ
หาดสวนสน อีก signature ของเมืองระยอง บริเวณนี้มีเขตพื้นที่ติดต่อกับตำบลบ้านเพ จึงทำให้นักท่องเที่ยวเข้าใจผิดว่าอยู่ตำบลบ้านเพ แต่จริงๆแล้วอยู่ตำบลแกลงนะคะ สำหรับหาดสวนสนนะคะ นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่ามาเดินรับลมทะเลแล้ว ยังมีคอนเสิร์ตเวทีกลางน้ำให้ศิลปินหน้าใหม่ อย่างเช่นหนุ่มคนนี้มาเล่นให้ฟังอีกด้วยค่ะ
ดูชอบนะ ดูชอบนะ
ชายหาดสวนสนมีถนนเส้นเลียบชายหาด จุดเด่นก็คือจะมีแนวต้นสนทะเลทั้งสองฟากฝั่งถนน เมื่อขับรถผ่านบริเวณนี้เนี่ย ก็จะได้ feel อุโมงค์ต้นสนขนาดใหญ่ค่ะ โดยตลอดทั้งหาดสวนสนเนี่ย ก็จะมีบางจุดที่สามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตธงสีแดงริมทะเล ถ้าธงไม่สะบัดอาจหมายความว่าลมไม่แรงมาก สามารถลงเล่นน้ำทะเลได้ค่ะ
Okay.
One Day Trip EP แรกนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมี EP ต่อไปไหม แล้วก็เตรียมกางเกงไปเปลี่ยนด้วย
ครับหลังจากเหนื่อยมาทั้งวันนะครับเราก็ต้องมาจบกันที่การนวด ซึ่งอายุอานามของพวกเราก็ไม่ใช่รุ่นๆแล้วนะ ก็สมควรแก่การปิดคลิปในวันนี้นะ โอเค ขอบคุณมากที่ติดตามดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปนวดต่อดีกว่าส่งไมค์ให้คุณพบเลยครับ เชิญ
ครับผมก็จริงๆก็อยากนวดนะฮะแต่ว่าเก้าอี้นวดพัง <laughs> ก็ต้องฝืนต่อไปนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเรา g a s s e t and Girl ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ